สวัสดีค่ะ กุ้งนางค่ะ อายุ ห้าสิบเอ็ด ปีนะคะ อ่าอดีตเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ปัจจุบันทำอินดีมนะคะ ควบคู่กับงานประจำไปด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ใครนะคะที่มีหนี้นะคะ เพราะตัวกุ้งเองนะคะ บอกเลยว่า เป็นคนมีหนี้ค่ะ จากการทำธุรกิจส่วนตัวของตัวเองนี่แหละค่ะนะคะ และได้เข้ามาอินดีมเพื่อต้องการที่จะปลดหนี้นะคะ วันนี้เป็นโอกาสดีมากๆเลยนะคะ กุ้งขอเชิญชวนเลยนะคะ ใครที่มีหนี้อยากมีรายได้กระเป๋าที่สองนะคะ อยากมีรายได้เพิ่มนะคะ ซึ่งมันตอบโจทย์ในยุคนี้ค่ะ ว่าถ้าเรามีรายได้ทางเดียวนะคะ บอกว่าเลยคุณพลาดมากๆเลยค่ะทุกคนวันนี้นะคะอินดีมค่ะเป็นงานที่ตอบโจทย์มากๆนะคะ เพราะมันเป็นงานออนไลน์ใช้มือถือเครื่องเดียวในการทำงานของเรานะคะอยู่ที่ไหนก็สามารถทำได้นะคะ และตัวกุ้งเองนะคะ ก็สามารถที่จะปลดหนี้นะคะ จากการทำธุรกิจนี้ได้แล้วนะคะ ซึ่ง กุ้งทำอินดีมนะคะ มาประมาณ สอง ปีกว่าๆนะคะ มีรายได้ทั้งครอบครัวนะคะ สามแสน กว่าบาทแล้วค่ะนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ กุ้งบอกเลยว่าทุกคนสามารถทำได้นะคะ